โอ้ ของแท้ตัวนี้
ว้าว
ยังต้อยโตได้น้อยบ่ทันใหญ่ อยากไปใส่มาใส่ แต่ตามใจทุกอย่าง
สวัสดีครับ เอฟ ซี ต้าวหยองทุกๆคนนะครับ ภาพที่ เอฟ ซี เห็นคือภาพบรรยากาศการบันทึกเทปนะครับ ช่องอมรินทร์ทีวี รายการต้มยำอมรินทร์ซึ่งจะออกอากาศในวันที่ ยี่สิบ ที่จะถึงนี้นะครับ เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ประเด็นที่แอดมินจะพูดถึงก็คือบิ๊กเซอร์ไพรส์นะครับสำหรับศิลปินนางเอกเบอร์หนึ่งของเมืองไทยในวงการหมอรำนะครับ แอนอรดี จะมาขึ้นเวทีพี่สอนน้องรำคำคำกะโอเคยูกับ อี พี ที่ห้า ทุกวันนี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่าแอนอรดีคือเบอร์หนึ่งของเมืองไทย ก่อนหน้านี้แฟนคลับ เอฟ ซี เรียกร้องนะครับให้พ่อเอ๊ะเชิญแอนอรดีนะครับมาร่วมโปรเจกต์นี้และ อี พี ห้า สำเร็จแล้วนะครับ นางเอกหมอรำเบอร์หนึ่งนะครับได้โพสต์ใน Facebook นะครับแอนอรดีแฟนเพจบอกว่าครั้งแรกกับทีมงานระเบียบวาทศิลป์เป็นกำลังใจให้แอนแนเดอร์จ้า
Okay.
เห็นแบบนี้แล้วแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับคงอุ่นใจว่างานนี้ อี พี นี้โปรเจกต์นี้นะครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับ คุณภาพเต็มแก้ว ตอนนี้มีการจำหน่ายบัตรแล้วนะครับในราคา หนึ่งร้อย บาท รีบๆนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดชมนะครับ ถือว่า อี พี นี้บิ๊กเซอร์ไพรส์และที่สำคัญนะครับ ต้าวหยองเมื่อเจอกับนางเอกเบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะครับ ต้าวหยองจะทำออกมาได้ดีขนาดไหนกับพี่สอนน้องรำคำคำกะโอเคยู อี พี ที่ห้า แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้นะครับ ว่ามีความคาดหวังผลงานจะออกมาอย่างไรนะครับ หากไม่อยากพลาดนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เยอะๆ กดแชร์ข่าวสารให้เพื่อนๆได้รับทราบด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม